ดีครับ ผมมานัทจำปาเทศนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดกันที่วัดทับกระดานวัดที่มีหุ่นพุ่มพวงอยู่นะครับ ปกติก็มาเป็นพ่อค้าอยู่ในวัดนี่แหละครับ ก็เลยวันนี้ก็ จะมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ก็แฟนๆ FC แล้วก็เพื่อนใน TikTok ให้ ดูกันว่าวันนี้เราจะเสี่ยงโชคให้ท่าน เผื่อท่านมีโชคมีลาภก็จะมาหาพุ่มพวงกันที่วัดทับกระดานเยอะๆนะครับ
แกว่าเลขอะไร 7มาความหัวอยู่ที่พี่อ่ะ7
ครับก็ ตอนนี้ก็มีคนก็ มาไหว้พุ่มพวงกันหลายคนนะฮะช่วงนี้ยังเช้าๆอยู่นะคนยังไม่เยอะ แต่ก็ พอมีคนมานะครับ ปกติพ่อค้าก็ขายของอยู่ในวัดนี่นะครับ ใคร ที่เห็นคลิปนี้นะครับ เห็นไลฟ์สดนะครับ ก็ กด ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับประเดี๋ยวเราจะทำการ ล้วง โชคลาภให้เพื่อนๆใน TikTok นะครับ
ป้าไปนั่งกับยายไหมลูก เอ้ยน้องปลาไปนั่งกับยายไหม มานั่งข้างหน้ายาย หนึ่งไป หนึ่งสองสาม ไปลุกขึ้น
ครับเลขที่ล้วงมานี่นะครับ ได้ดังใจนะครับ742นะครับ ขอให้พุ่มพวงให้พรคนที่เป็น FC แล้วก็เพื่อนใน TikTok นี้เห็นเลขนี้แล้วก็ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ ครับนี่ก็จะให้ดูบรรยากาศตามที่นี้ที่ต้นไทรนะครับ ต้นมหาไทรทองนะครับ
ไปสภาพแม่น้ำแก้วน้ำผสม อารมณ์ดีเหรอ
บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ มีโอกาสก็เชิญนะครับมา ขอพรพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานนะครับ นี่จะเป็นศาลเจ้าแม่ไทรทองนะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ